เพิ่นเพิ่นว่าบ่เห็นเพิ่นว่าบ่เห็นเจ๊ตังว่าซั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวมาพอดีว่าซั่นดอก
เตรียมพร้อมมาแม่
ค่ะ
เอฟ ซี เป็นโทษตามไล่หลายจ้ะแม่
จ้าเออกับแม่น้องเลย
ครับ เป็นวัดของครูอะแม่มันนี่
จ้าไปอยู่
เป็นวัดของครูได้เหมือนนี่
จ้า
แม่น้อยสวัสดีค่ะ
แม่น้อยสวัสดีครับแม่น้อย
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้มาดามก็มาครับ
บ่
มาดามมนตการนะครับ
บ่
มาดามมาดำ
มาดามก็มาเด้อครับ เด้อวันนี้
จ้า
เราคือ
บ่ไปหาอันเด้บ่ดีบ่
ไปมาแล้วครับ
เอาไปแล้วบ่
เมื่อวานไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมื้อนี้จังสิแวะเพิ่นอีก
ในตะเมื่อวาน
เออมื้อนี้ว่าท่านไปหาเพิ่น
ค่ะ แวะมานี่ก่อนค่ะ เอฟซี
เออ
เร่งรัด
เอ
สูตรเร่งรัด
อ
เฮ็ดจั่งใด
คือเร่งรัด
อยากกินตำลาวแซ่บๆแม่น้อยขายตำลาวบ่
นี่เด้อ เขียนให้เพิ่นให้ตำเออ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาคุณแม่อ่านให้
จ้าสวัสดีจ้า
เอฟ ซี เป็นฟังหนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของ
เออบ่
คุณแม่น้อยนะครับตำลาวกับแม่น้อยมื้อนี้เด้อ
เออ งวดนี้ละวันที่หก
ครับ
หกแปดหนึ่งสอง
ภาษาเด้อแม่จดบ่ทัน
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นจดบ่ทัน
แปดเกา
สวัส้ดีค่ะแม่น้อย
จ้าสองสาม
ใจเย็นแม่ท่านได้บ่ท่านได้เอาปากกาลงจากอันนี้ซ้ำ
สี่ห้า ว่า
ผุน
บ่เพิ่นให้อ่านให้
เพิ่นให้อ่านก่อน
เอฟซีเพิ่น
อ๋อ
ศูนย์หนึ่งสอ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 งก็ให้เอาไว้อยู่หางหมา ตัวเก่า
จ้า
บ่เก่าแล้วว่าเนาะหาเพิ่นก็บ่แน่บางเที่ยก็ลอยอยู่เด้
อืม ค่ะ
สองสองอยู่เจาะหางหมา
อ่ะมากินตำลาวกับแม่น้อย
จ้า
วันนี้วันที่หกนะแม่เนาะ
จ้า
อยากกินส้มตำแซ่บๆพี่น้อง แต่ว่าก็อยากกินตำซั่วตำลาวพี่น้องค่ะผู้ใดอยากกะแวะมาทางบ้านแม่น้อยเด้อ เพิ่นขายอยู่ตำลาวนะคะพี่น้อง
มีหลายราคาแต่เด้อครับ
ค่ะ
เด้อมีหกเจ็ดราคาบนเด้อครับอยู่นี่
เมนูมีหลายแบบบ่
อ๋อมีหลายราคา
จ้า
มีหลายราคาติ
จ้ามีอยู่
โอ้ ผู้ใดอั่นมีส่ำใดก็เลือกเบิ่งน้อมักราคาใดน้อนะคะอ่ะรักหน่อยฮอดรักหลายพี่น้องค่ะ
อืม จ้า จ้า
หกแซ่บๆหกกับแปดหมอแม่
นะคะ
จ้า
อ๋อครับ
อ่ะ
อ่ะสำหรับหกแซ่บนะครับ
สามตัวก็ให้
ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเพิ่นกำลังจดอยู่จดตัวเลขอยู่นะคะ
จ้า
อ่ะแม่อ่านตัววงกลมให้ฟังหน่อยครับ ที่วงกลมให้สำหรับคนทุนน้อยนะแม่
เอาวงกลมบ่ ซุ่มวงกลมก็หกแปด
แนวทางนะคะแม่น้อยนะคะ
หกแปด
ตำลาวแซ่บๆเนาะค่ะ
หกแปดแล้วก็หนึ่งสองซุ่มวงกลม
ก็นะคะรอบไปเบิ่งน้ำกันว่า
ครับ ชุดแรกคือหกแปดป่ะแม่
นี่
จ้า
อืม
ตัวใดเป็นแนวทางให้เนาะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเอามาใหม่เนาะค่ะแม่น้อยสวัสดีจ้า
จ้าหวัดดีจ้า
อ่ะมาครั้งแรกแม่
จ้า
มาหอดมาถึงแม่น้อยแล้ว
มาครั้งแรกก็ให้ปังๆ
อืม
เรื่อยๆเด้อให้ตำลาวเด้อมื้อนี้
แม่ว่ามาเมื่อมางวดแรกมาเทื่อแรกกับปังๆที่แม่
จ้าให้
สถิติของแม่นี่เข้ามาตลอดบ่จ้าแม่
ให้ตำ จ้าอยากเข้าตลอดอยู
ครับ
่
อ่ะคุยกับมาดามก่อนก็ได้ครับ
อืม
เดินดีตลอดเนาะ
ก็ หลุดเที่ยหนึงนี่ละเที่ยสองก็เข้าให้แต่ว่า
วันวันพุธที่ผ่านมาเข้าบ่แม่
ตอนนั้นก็หลุดอยู่เนาะ ที่ผ่านมาบ่อันห้าเจ็ดบ่
จ้า
ห้าเจ็ดบ่เข้าให้ห้าหก
โอ้แต้มเดียว
จ้า
ลดแต้มหนึ่งจ้ะ
แต่ว่าตามสูตรของแม่คันได้รุดแล้วเนี่ยมื้อนี้เป็นจังไดแม่
เข้า ก็คิดว่าเพิ่นสิเข้าอยู่เดะล่ะ
คันรุดมันสิรุดแค่มื้อเดียวเท่านั้น
จ้าจ้าเบิ่งก่อนเนาะเสียงเด้ว่าดีบ่แรงเด้เลขเด่นก็เข้าอยู่เนาะ
จ้ะแม่
มื้อ
ค่ะ
เด่นเล่นหนึ่งกับหกแม่นบ่เด่นหนึ่งกับ
นี้ อ๋อเขาเลข
แม่นครับ
หกเนาะ
วิ่งเลขเด่น
เขาแต่เลขวิ่งนี่รุดยางเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ
คันบ่ได้รูดบ่
ค่ะ
จ้า
พลาดแม่นบ่คะเจ๊
จ้า
แมนค่ะ
ให้แค่
แล้วอั่นแนวทางของแม่ปกติแม่ให้งวดละจักคู่แม่มื้อละจัก
ให้เจ็ดคู่
เจ็ดคู่เท่านั้นบ่หลายตัว
จ้า จ้ากับวงสี่คู่จ้า
มีแต่สองตัวบ่แม่สามตัวมีบ่
สามตัวก็มีอยู่นั่นให้เขียนให้
อ๋อสาม
ค่ะ
อยู่
ตัวให้ก็มี
จ้า
กับ
สามตัวบ่ให้หลายดอก
ค่ะ
สองชุด
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้อง
สามตัวสองชุด
จ้าเอฟ ซี ให้รวยๆปังๆเด้อมื้อแลง
ค่ะ สวัสดีคุณราตรีสวัสดีคุณ
ส่งมา เอาเห็นนั่นพี่บุญธรรมละวาน
รักนวงศ์นะคะ
เห็นพี่บุญธรรมละวาเมื่อนี้เป็นบ่เมื่อนี้เป็นมือของปูมือของปูนี่ปูอิจังไดแม่
อยากไปเบิ่งอยู่บ่ จ้า อืมจอมปลวกไปเบิ่งอยู่บ่พระเพิ่นเห็นน่ะไปฮะไปเบิ่งอยู่บ่บ่
ไปขอปูส่วนมากคุณแม่น้อยมันจะไปขอปูไว้จังซี่แหม
อ๋
เพิ่นเด้
ครับ
อ
ค่ะ
ไอ้ดาว
ครับ
ดาวนภาก็มา
ค่ะ
ก็เล่นเอิ้นว่าเป็นอันนี้
เป็นมือของปู
เป็นมือของปู
เป็นหมู่ของปู่
วันศุกร์นี่บ่แม่
แม่น
จ้า
วันวันพุธเด้นะ
นั่นเด้ไอ้ดาว
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดาว
เอาตัวเลขมาปล่อยหน่อยเด้อมาดาม
นี่เพิ่นไปไต่แต่เช้าเหรอไต่ให้ปู่
เดี๋ยวขอตำเล่าแม่หน่อยก่อน จังสิเอาของมาดามเนาะค่ะเนาะ
อ่า
เอาอยู่พูดหรือเอาอยู่พี่
เอาของมาดามเด้ก่อนแล้วสร้างนี่ยากกับสร้างอยู่
เอาของ โอ้จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปหาเพิ่นอยู่เด้อมาดามเล่บอกนะ
อยากกับช่าง
อ่ะเดี๋ยวพี่บุญธรรมกำลัง
ครับ
ลอกตัวเลขเนาะ
รอแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อ
ค่ะ
คุยกับแม่น้อยไปก่อนช่วงนี้
จ้า
เพราะว่า
คุยกับแม่น้อยไปก่อน
วันนี้วันวันพุธเหรอครับ
วันศุกร์ค่ะ
โอ้วันศุกร์เนาะครับยี่สิบหกเนาะโอ้ลงมือ
ผู้เขียนก็ลงไปติ
ขึ้นไปวันวันพุธอีกก็สิไปเทื่อนเอาทาเจ็ดแล้วพี่บุญธรรม
<laughs>
<laughs> โหเราได้ว่ามันสิออก
อืม วันนี้ขอ
วันนี้
วันนี้ขอแก้ตัวใช่ไหมคะท่านผู้ชมอ่ะแก้ตัวแม่น้อยก็ว่าสิ
เป็น
จ้า
เอาคืนแม่นบ่แม่มื้อนี้เอาคืนบ่มื้อนี้
ว่าเอาคืนอยู่นั่นล่ะเฮ็ดจั่งใดก็สิบ่คืนให้อยู่บ่
ค่ะ อ๋อเพิ่น
<laughs> เนาะ
ปกติเพิ่นสิคืนให้เด้เนาะค่ะเนาะ
แต่เก่าก็คืนอยู่เดะล่ะหลุดเที่ยเดียวเพิ่นก็เอาคืนให้อยู่
เพิ่นบ่เอาไปแล้วเอาไปเลยเนาะ
จ้า
เพิ่นได้เอาตามมาเล่าไปกินแล้วจานมาคืนเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาคืนให้นั่นตั่ว
นะคะ เอาคือจานขึ้นมาพี่น้องเดี๋ยวสิตำให้ไหมแซ่บๆนะคะสำหรับมื้อนี้นะ
เออ อืม อืม
โอ้เขียนผิดอีกแล้วจ้ะ
คะพี่น้องค่ะ
<laughs>
เขียนนาทีผิด
เอฟ ซี แห่งถ่วงมาอยู่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยวันที่นี่
ผมเมื่อวานเนี่ยของมาดามกับเขียนเขียนผิดนะครับ
วันที่
บ่
มันเป็นวันวันที่หนึ่ง
นั่นเห็นบ่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาขอถามเจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อ่ะสำหรับคนทุนน้อยแม่น้อยบอกเนี่ยครับ ชุดไหนครับที่ให้วงกลม
เอาอ่านอ่านตัวเลขให้ฟังหน่อยแม่
จ้าหกแปด
หกแปด
หนึ่งสองแปดเกา
หนึ่งส้องแปดเก้า
สองสาม
สองสาม
ที่วง
ครับ
ซุ่มบ่
แนวทางสามตัวแล้วแม่
ซุ่มบ่วงเก่าโลด
ครับ
สามตัวบ่
ครับ
สองหกแปดศูนย์สี่หกจ้าให้เท่านี้ล่ะ
ครับ
บางหันก็รุดแต้มเนาะ
ครับ
ให้เจ็ดหนึ่งหกเนาะ
อ่ะ เอฟ ซี ก็ล่อค่อยอยู่นะครับเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ
ราคาตำลาวใช่ไหมคะวันนี้อ่าเมนูราคาตำลาวนะคะ
เด้อ
อ่ะแม่
ของแม่น้อยเด้อพี่น้องผู้ใดอยากแซ่บๆมาเบิ่งน้ำกันนะคะท่านผู้ชม
ตรวจสอบกันได้แม่ผมเขียนผิดบ่
บ่บ่บ่ผิดหรอก
บ่ผิดเนาะครับเนาะเหมือนนี้เนาะถูกเนาะ
จ้า ถูกถูกมื้อนี้
<laughs> เป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยตำลาววันนี้นะครับ วันศุกร์ที่หกกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับแนวทางคุณแม่น้อยสำหรับคนทุนน้อยที่แม่น้อยวงกลมให้นะครับ หกแปด หนึ่งสอง แปดเก้า และ สองสาม นะครับ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง สองสอง เป็นตัวกันอย่าตัดทิ้งนะครับ
สามตัว
สองหกแปด และ ศูนย์หกสี่หก นะครับ ศูนย์สี่หก นะครับ
ผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะโชคๆมันหมานสุขุสุขคนเด้อพี่น้องถ้าภาพบ่ชัดนะคะฝากติดตามในช่องน้ำเด้อพี่น้องค่ะเจ๊ตังนะคะคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะติดตามทางช่องพี่ยูเด้อค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ
เมื่อนี้แม่มีความมั่นใจป่ะจ้ะแม่
ว่าแม่นสิมั่นใจอยู่นั่นล่ะ <laughs> เพราะว่ามันหลุดมันหลุดมางวดหนึ่งอะเนาะ
อ๋อ ตามสถิติ
แต่เก่าคันหลุดก็ว่า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะรูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชมที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไรหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ